ครับ สวัสดีครับ พี่น้องอาจารย์ครับ อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดครับ พากันมาหาต่อนกครับ มาโซนบ้านเพิงครับ บ้านเพิงที่สุดเขตอำเภอบ้านดุง ต่อกับอำเภอสางค่อมนะครับ อยู่อุดร พากันมาแบบจั่งใดล่ะ บ่มีจุดหมายปลายทางหรอกครับ มาพ้อทุ่งนาป่าอ้อย แล้วก็ติดกับนาทามเขาเจ้าครับ ก็เลยว่าสิพากันหาใส่อยู่รอนี่เบิ่งเนาะ หลังจากนั้นก็สิได้พากันหยุดยาวครับ สงกรานต์ เป็นไข้ก็สิไข้ๆ แน่ครับ พี่น้องอาจารย์ เอานี่ครับ ท่านรองนายกนกหมาน ครับ บ่ลงคลิปจักเทื่อ อันนี้ก็เบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดนั่น
ครับ ครับ
เส้นร่องข้อแหละ
โอ้
โอ้ สายามันก็สิไปจั่งซั่นตัว
สิได้มือสิหมานเด้
มือสิหมาน อันนี้อาจารย์ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สมพรพี่น้อง มานำกันสี่คน มื้อนี้ แต่ผู้ใดเอาตัวใดมาแน่บ่รู้ ของอ้ายเอาบักใดมาบัดตัวใด
บักเพชร เพชรวังชัย
เจ้าเพชรวังชัย นกต่อรักเพิ่น ท่านรองครับ
ครับ ผมเอาเพชรสมานมาครับ
เพชรสมาน เซียนร่องครับ
นกไม้ นกไม้
นกไม้สองตัว มนุษย์พันปีแล้ว บัดเอาขึ้นกงไม้แล้ว
พันปีใส่นกไม้
เดี๋ยวเอาไม้กับไม้ เจ้าเหลียว ส่วนผมเอาเจ้าเพชรชนแดนครับมานี่ เอา จังว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง จังสรุปแต้มสรุปคือแบบพุ่นละ ก็คือที่ตอนจังใดมีนกบ่มีก็บ่รู้ <laughs> ว่าเดือนเมษานี่ก็แล้งๆ แห้งๆ มาซื่อๆ ครับ เพิ่นปิดฤดูกาลแล้วล่ะ แต่ว่าซุมนี้ยังบ่ปิด
มันจะว่างไปรถติ
เอา <coughs> ค่อยว่ากันอีกครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งนำหนทางเด้อครับ พุ่นน่ะน้ำครับ ตอนท้ายมื้อเช้านี่ลงหมายแรกครับ คือส่งครึมๆ แดดๆ นำ บาดนี้ฝนตก พี่น้องใส่นกตั้งแต่พุ่นละจนฮอด 5 โมงแลงครับ พากันนั่งอยู่เถียงนา เขาเจ้าเฮ็ดซอมอกแซกแมกอยู่ ก็บ่ได้ถ่าย ฟ้าฮ้องแฮง บาดนี้ก็สิพากันเมือครับ บาดนี้ <laughs> บ่ได้ ห้วย ได้ใส่ไม้เดียวครับ ฝนตกคักหลาย ก็สิพากันเมือครับ บาดนี้ฝนตกแฮง เดี๋ยวนี้มืดครึ้ม โอ้ ฝนตกเดือน 5 เดือนเมษาเนาะ ก็สิบ่ฮ้อนปานใด เบิ่งพุ่นลูกน้องครับ อยู่หลังรถ สัมภาษณ์ขี่รถมาเล่นก็คักมื้อนี้ โอ้ย เป็นไงเจ้านาย ม่วนบ่ โอ้ย ยิ้มปุยๆ เจ้าหลอน ตรงไปเลย ครับ พากันเมากาแฟล่ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ เนี่ย โอ้
บ่ได้ดอกกำขา
บ่ได้กำฮอดขาว่าซั่น
ไปกำขาอีเงี้ยนั่นล่ะมื้อนี้
ไปอยู่เฮียนว่าซั่น <laughs> ไปกำขาผู้อยู่เฮียน เอาฟังเอาเด้อ อาจารย์เอ้ย พี่น้องเอ้ย อาจารย์สมพรว่า เอา ต้องบอกกันไหมครับ โอ้ย จะมาม่วนกันแต่มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ มานั่งเฝ้าเถียงนาให้เขาเจ้าครับ <laughs> บ่มีหยังครับ ไม้เดียวจบเลย
แล้ว
นอนเฝ้าเถียงนาเบิดมื้อเท่าค่ำเนาะ ฝนตก โอ้ย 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 เอา พ้อกันใหม่ครับผม เอา ยาวๆ กันเลยเด้อ ฝนตกถนนลื่นเด้อ พอดี เป็นจะได้กำขาผู้อยู่เฮียนก็ไม่ได้กำไม่ได้ <laughs> เฮ้ย มีหยังบาดอยู่หนทาง
แมงเข้าตาเนี่ย
แมงเข้าตากันบ่บาดนี่ อ๋อ ทางเป็นเนี่ยก็จอดเอา ไปถามเขาเจ้าซะนะ ผู้สาวสำต้นน่ะลง
บ้านนี่ล่ะ
ผู้สาวสำต้น บ้านทำไม ฮู้จักเขายังบ่ ฮะ
ฮู้จักกันเนาะ
ฮู้จัก คือบ่จอดซั่น ซุมเฮียนหนัง โอ้ เฮียนหนังสือนำกันบ่
บ่
ห้วย คือสิฮู้จักเขาซั่น
บ่ล่ะ
<laughs> โอ้ย ลืมหยุดคลิปพี่น้อง โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อครับ เอา โอ้ย ยังอัดวิดีโอเสยอยู่ ตาย ตาย เฮาบาดนี้ ขอโทษหลายๆ ครับ ไปอีหลีครับบาดนี้ สวัสดีครับ